วิ ใครอะ <laughs> มันโดนลำบากจังเลยอ่ะ เฮ้ยทุกคน อืม หนีวะ เป็นกับใครนะ ไม่ได้ดูอ่ะ เดี๋ยว คือพอไม่ได้เป็นนานอะแล้วแม่งก็แบบไอ้ตื่นเต้นเด้อ มันจะต้องอยู่กันสองคนเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ยฮัลโหล เดี๋ยวเอ้า
ต่อหน้าต่อตา ทำอย่างนั้นได้อย่างไร
เล่นน้อยก็นอนนาน มาถึงมาถึงตาแรกก็เอาเลย คิวว่ามาคิว คิวว่ามาคิวว่ามา
ห้อง Security
แล้วที่ว่าต่อหน้าต่อตาคืออะไร
สีฟ้าค่ะ ต่อหน้าต่อตา
สีฟ้า
ก็คือน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
ก็คือน้ำเงิน
อ๋อ
จริงเปล่า มีมีอะไร มีอะไรแก้ตัวพี่ป้อนขอป้อนขอขอป้ายไปพี่
มีกันอยู่สามคนฆ่าเสร็จเดินลงเลย
เดี๋ยวโหดขนาดนั้นเลยเหรอเพิ่งต้นเกมเองนะ
ประเด็นที่ได้คือ มึงทำไมยืนซ้อนตัวกัน
อ้าวอย่างนี้คงไม่มีอะไรแก้ตัวหรอก
สารภาพใช่ไหม
คนแรก
จี
นี่ไม่รู้อะไรเลยมาถึงมาหักคอ
แบบเมื่อคืนอีกแล้วเหรอ ที่ที่เมื่อคืนจะคิวพร้อมแบงค์อ่ะแล้วแบงค์ไม่คิว
อย่าอย่า
เออเอาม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 าป้ายผม
ไม่มันยืนซ้อนตัวกันแบบเป๊ะๆเลยไง
ไม่ตายฟรีแน่นอนบอกเลย
เจ๊กัดวนเลยเจ๊กัด
ปวดใครอ่ะ ปวดใครกันอ่ะ
คือเลย
ปวด
พี่ป้อนครับ
ปวดสีส้มครับผมสีส้ม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้หนูขอโทษ
ไอ้นี่นี่
หนูไม่ได้ตั้งใจ
ไม่น่าท
เขาขอโทษ
เฮ้ยสบายเนี่ยหายคนเดียวเองเงียบก่อนแล้วกัน
โดนไม่ได้อ่ะเป็นอะไรวะ แล้วเลยโอ้โหติดคูลดาวด้วยฮะ เห็นใครแบบแป๊บ ติดคูลดาวอะ <laughs> ต้องบอกต้องใช้คำว่าแบบ หัดหัดเขาเรียกอะไรนะ มือใหม่มือใหม่ มือใหม่หัดฆ่านะคะ <laughs> อ้ายติด cooldown ติด cooldown เหรอ หุย ทุกทีอะ เขาเฝ้าใครอ่ะโอ๊ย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  เดินไม่ได้
โอ้โหเว้ยชัดเจน
เอ
ชัดเจน
ฆ่าไปเยอะว่ะฆ่าเยอะมาก
อ
เอาเอาเอาบอกเลยได้ไหมเห็นเห็นคากล้องเลยอ่ะผมอยู่กล้องเนี่ยเอาออกกล้องเลยออกสื่อเลยเนี่ย
ใครใครใคร ใครหัวเราะ
สีเหลืองก็สุรเดชสุรเดชสุรเดชปาดคอ
อ่า จ้าสตรีมเมอร์ว่า
สตรีมเมอร์พลาดแล้ว
หนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้ท
สตรีมเมอร์เลือดร้อนว่า
ต้องออกสื่อต้องออกสื่อ
ำ ทำไมต้องใส่ร้ายด้วยอ่ะ
ไม่ไม่ใส่ร้ายเลยครับแต่เชื่อกันหมดเลย
เดี๋ยวสุรเดช
ดูดิโหวตไปเต็ม max เลย
ทุกคนใช้สารเตี้ยแบบนี้ได้ไงอ่ะ
เหลืออยู่
เขาบอกกันคนละสุรเดชไม่ต้องแก้ตัวอะไรแล้วล่ะ
พี่ขอโทษ
โหวตคืนด้วยว่ะ มีติ๊กมีติ๊กคืนด้วยว่ะ
บานไม่ไม่เกี่ยวกับลูกกิวนะเว้ย
ไอ้พวกใจร้าย
เรียบร้อย
เฮ้ยสวยงาม
Game over.